บนเกาะที่แสนสงบสุขได้มีเหล่าอุลตร้าแมนอยู่ทั้งหมดหกตัวได้พิทักษ์เกาะเหล่านี้และเกาะที่นี่ก็ไม่เคยมีใครกล้ามายุ่งแม้กระทั่งก็อดซิลล่าเองก็ตาม อยู่มาวันหนึ่งได้มีไซเรนเฮดตัวหนึ่งบุกเข้ามาที่นี่และอุลตร้าแมนยังไม่ได้อัพพลังของตัวเองอาวุธของอุลตร้าแมนมีแค่ อาร์ พี จี เท่านั้นเฮ้ยลูกพี่นั่นไซเรนเฮดมันบุกเข้ามาเดี๋ยวผมสองคนจะยิงป้องกันมันเองนี่แน่นี่แน่อ้ายอ้าย เจ้าอุลตร้าแมนพวกแกมันร้ายนักเดี๋ยวเจอพลังของไซเรนเฮดขึ้นมาแล้วก็แกจะร้องไห้ ไซเรนเฮดโกรธมากที่ตัวเองโดนยิงอยู่จากนั้นก็พุ่งเข้าตรงทำร้ายอุลตร้าแมนทั้งหกตัว และไซเรนเฮดไปแล้วครับตอนนี้อุลตร้าแมนยิงอยู่อ้ออุลตร้าแมนโดนจับกินไปหนึ่งตัวไซเรนเฮดนี่มันโหดร้ายจริงๆอุลตร้าแมนยังยิงอยู่ครับตอนนี้อุลตร้าแมนโดนจับกินไปอีกหนึ่งตัวแล้วอ้อ ไซเรนเฮดมันร้ายจริงๆครับอุลตร้าแมนบอกว่าแกทำลายพี่น้องฉันฉันเหลืออีกหนึ่งตัว โดนจับกินไปอีกแล้วนะครับไซเรนเฮดตัวนี้มันร้ายจริงๆโอ้โหอุลตร้าแมนยิงด้วย อาร์ พี จี ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้ครับและตอนนี้อุลตร้าแมนหกพี่น้องเหลืออยู่แค่สองพี่น้องแล้วโอ้โห ตอนนี้อ้อ แก เจ้าไซเรนเฮด และตอนนี้อุลตร้าแมนโดนจับกินอีกหนึ่งตัวบนเกาะของอุลตร้าแมนพ่ายแพ้ให้กับเจ้าไซเรนเฮดตัวนี้เมื่อกินเสร็จแล้วไซเรนเฮดก็ได้พูดว่า <laughs> ฉันได้ครอบครองเกาะนี้อย่างเต็มตัว <laughs> นี่ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของอุลตร้าแมนที่มีต่อไซเรนเฮดทำให้อุลตร้าแมนต้องรวมพลังกันใหม่เพื่อจัดการเจ้าไซเรนเฮดตัวนี้คราวนี้ร่วงรู้ไปยังหัวหน้าอุลตร้าแมนซึ่งมีลูกน้องอยู่ประมาณยี่สิบตัวก็เลยมาที่เกาะนี้เฮ้ยเมื่อกี้แกจัดการลูกน้องของข้าเจ้าไซเรนเฮดวันเนี้ยฉันพาอุลตร้าแมนทั้งลูกเด็กเล็กแดงมายึดเกาะของฉันคืนและนี่ก็คือกองทัพอุลตร้าแมนได้เดินทางมาถึงเกาะไซเรนเฮดเห็นแล้วและสงครามก็บังเกิดขึ้นเอาละตอนนี้ไซเรนเฮดบุกเข้ามาแล้วอ๋อไซเรนเฮดกินอยู่ อุลตร้าแมนลูกพี่ก็ยังไม่สนใจตอนนี้ไซเรนเฮดโดนระดมยิงอ๋ออุลตร้าแมนโดนกินไปสองตัวแล้ว อุลตร้าแมนยังระดมยิงไซเรนเฮดอยู่แต่ไซเรนเฮดลูกพี่ยังไม่ระคายเคืองอ๋อไซเรนเฮดลูกพี่โดนกินแล้ว ตอนนี้ครับอุลตร้าแมนยิงโอ้ ในที่สุดเราก็ชนะเจ้าไซเรนเฮดได้แล้วแต่เราเสียหัวหน้าของเราไป ทำอย่างไรดี งั้นเราขอเลือกหัวหน้าใหม่ท่านแล้วกันในฐานะที่ท่านตัวใหญ่กว่าเพื่อน นี่คือชาวอุลตร้าแมน แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เพราะไซเรนเฮดยังมีมาเรื่อยๆ และอีกตัวที่มาบุกเกาะของอุลตร้าแมนนั่นก็คือไอไซเรนเฮดนั่นเอง นี่แกจัดการลูกพี่ฉันไป ตายเถอะเธอเจ้าอุลตร้าแมน การเผชิญหน้ากันระหว่างไอไซเรนเฮดและอุลตร้าแมนก็เกิดขึ้นณบัดนี้อ่าไอไซเรนเฮดไปแล้ว เอาละครับอุลตร้าแมนตอนนี้ก็ยิงกันอยู่ อุลตร้าแมนยิงไอไซเรนเฮดแต่ไอไซเรนเฮดนี่จัดการอุลตร้าแมนได้เยอะเลยทีเดียว อุลตร้าแมนก็ยังยิงอยู่ โอ้โห ไอไซเรนเฮดกินอุลตร้าแมนไป ห้าหก ตัวแล้วนะครับตอนนี้ อุลตร้าแมนยังยิงอยู่ คราวนี้ใจใคร คราวนี้ใครจะชนะครับ ระหว่างกองทัพอุลตร้าแมนและไอไซเรนเฮดตอนนี้อุลตร้าแมนยิงอยู่นะครับ ไอไซเรนเฮดก็ยังกินไม่เลือกครับ โอ้โห ดูสิครับลูกพี่มันยิงพวกเรา มันกินพวกเราไม่เหลืออ้าอุลตร้าแมน ไอไซเรนเฮดมันไม่ยอม มันคลั่งแล้ว อุลตร้าแมนก็ยังยิงต่อไปยังไม่หยุดยั้งอ๋อ เกาะของเรานี่มันโดนอะไรทำไมพลังของเรามันมีน้อยเหลือเกิน ยิงต่อไปเราอุลตร้าแมนเราต้องไม่ยอมแพ้ อุลตร้าแมนก็ยิงจ้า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  หัวหน้าฝากความหวังอ้าหัวหน้าก็โดนกินไปแล้ว อุลตร้าแมนตอนนี้โดนจับกินไปอีกหนึ่งคนครับ และตอนนี้อุลตร้าแมนได้หมดไปจากเกาะอีกแล้วใครจะมาจัดการเจ้าไอไซเรนเฮดตัวนี้ได้ โอ้โห มันน่ากลัวจริงๆขนาดอุลตร้าแมนยังไม่ชนะมันเลยพอมันชนะเสร็จมันก็ยืนเต้นรำอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้โห มันโหดร้ายจริงๆเจ้าไอไซเรนเฮดตัวนี้และคราวนี้ชาวอุลตร้าแมนทั้งหมดสี่สิบตัวพร้อมหัวหน้าคนใหม่ก็พร้อมจะมายึดเกาะแห่งนี้คืนโดยเจ้าไอไซเรนเฮดนั้นก็ยังไม่ทันได้รู้ตัว เราจะมาดูกันนะครับว่าอุลตร้าแมนสี่สิบตัวนี้จะจัดการไอไซเรนเฮดได้หรือเปล่านะครับเอาละครับตอนนี้ไอไซเรนเฮดรู้แล้วครับโอ้โหอุลตร้าแมนสี่สิบตัวจัดการไอไซเรนเฮดทีเดียวเลยนะครับบอกแล้วว่าฉันจะมาแก้แค้นให้กับลูกพี่ของฉันเพราะพวกเราคือชาวเผ่าพันธุ์อุลตร้าแมน แต่ถ้ามันจบแค่นั้นมันก็ดูง่ายไปนะครับทุกคนคราวนี้เจ้าบลัดไซเรนเฮดหรือว่าไซเรนเฮดเลือดนั้นก็ได้บุกเกาะอุลตร้าแมนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละครับเราจะมาดูว่าอุลตร้าแมนทั้งสี่สิบตัวจะจัดการกับบลัดไซเรนเฮดได้หรือไม่ไปดูกันเลยไปบลัดไซเรนเฮดไปแล้วอุลตร้าแมนก็ยิงแล้วครับโอ้โห อุลตร้าแมนลูกพี่ยิงลูกเดียวเลย นี่บัตรไซเรนเฮดกินไปแล้ว โอ้บัตรไซเรนเฮด โดนยิงอยู่แต่ก็ไม่ยั่นยังกินอุลตร้าแมนอยู่นะครับ ลูกพี่อุลตร้าแมนก็ยังยิงต่อไป พวกเราอย่ายอมแพ้มัน มันแค่บัตรไซเรนเฮดเราต้องชนะมันให้ได้ แต่อุลตร้าแมนโดนกินไปอย่างหลายตัวเหลือเกิน และโอ้โห อุลตร้าแมนคราวนี้ชนะบัตรไซเรนเฮดได้นะครับ เหลือประชากรไม่เยอะมาก แต่อย่างน้อยก็ชนะเจ้าบัตรไซเรนเฮดได้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราชาวอุลตร้าแมนตอนนี้เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับไซเรนเฮดแล้ว และไม่นานหลังจากอุลตร้าแมนจัดการเจ้าไซเรนเฮดตัวต่างๆ ก็ได้มีหนอนสะพานมาบุกที่นี่ แฮ่แฮ่แฮ่เจ้าอุลตร้าแมนจ้าหนอนสะพานมาแล้วจ้า และหนอนสะพานก็ได้ไปโจมตีอุลตร้าแมนครับ อุลตร้าแมนต่างๆ ยิงหนอนสะพานกัน โอ้โห อุลตร้าแมนระดมยิงไม่เลี้ยงเลยครับ หนอนสะพานเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ก็ยังไปตามกินอุลตร้าแมนอยู่ หนอนสะพานตามกินอุลตร้าแมน แต่อุลตร้าแมนก็ยังยิงกันอยู่นะครับ และโอ้โหหนอนสะพานก็ไม่สามารถชนะอุลตร้าแมนที่เหลือได้ ตอนนี้อุลตร้าแมนได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับพวกเรา เอส ซี พี แล้ว ที่เหลือทุกคนอย่าเสียกำลังใจนะ และอีกหนึ่งตัวที่มาบุกที่นี่ก็คือคอสตูมแมนยักษ์ หวังว่าอุลตร้าแมนจะจัดการได้นะ ไปเลย เอาละครับตอนนี้คอสตูมแมนวิ่งไปแล้ว อุลตร้าแมนระดมยิงคอสตูมแมนกันแล้วนะครับ โอ้โหคอสตูมแมนนี่วิ่งไปแล้ว โอ้โหจับอุลตร้าแมนลากแล้วก็ฟาดกับพื้นนะครับ โอ้โหคอสตูมแมนจัดการอุลตร้าแมนไปหลายตัวแล้ว โอ้โหตอนนี้อุลตร้าแมนยังยิงอยู่นะครับ คอสตูมแมนก็ยังจัดการกับอุลตร้าแมนไม่ยั้งอ้าอุลตร้าแมนหัวหน้าอ้า หัวหน้าเราตายไปแล้ว คอสตูมแมนก็ยังไปจัดการอยู่เรื่อยๆนะครับใครจะชนะคอสตูมแมนได้บ้าง โอ้โห คอสตูมแมนนี่โหดร้ายมากจริงครับ อุลตร้าแมนจะสามารถจัดการชนะกับเจ้าคอสตูมแมนได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้อุลตร้าแมนเหลือกันไม่เยอะแล้ว และดูว่าอุลตร้าแมนเนี่ยยิงไม่โดนเจ้าคอสตูมแมนด้วยนะครับ การยิง อาร์ พี จี ของเราไม่สามารถโดนเจ้าคอสตูมแมนได้เลย แล้วมันฆ่าพี่น้องของเราไปเยอะมาก โอ้เจ้าคอสตูมแมน มันโหดร้ายมากครับ โหดร้ายกว่าพวกไซเรนเฮดอีกนะครับ ตอนนี้โอ้โหคอสตูมแมน คอสตูมแมนตามจัดการ อ่าอุลตร้าแมนทีละตัวครับ อุลตร้าแมนตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวอ่าอุลตร้าแมน โอ้ไม่นะอุลตร้าแมนอ่าอุลตร้าแมนตายอีกแล้ว อุลตร้าแมนตายอีกแล้วอ่า อ่าเราต้องชนะมันสิ อ่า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 อุลตร้าแมนเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นอ่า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  อุลตร้าแมนตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ ตรงนี้ฉลาดมากครับ มายืนอยู่ที่เนินแล้วก็วิ่งด้วย แต่ไม่น่าจะรอด จ้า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  ฮ่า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 ในที่สุดคอตูมแมนก็ได้ของเกาะแห่งนี้ อุลตร้าแมนพวกนี้ไม่สามารถสู้คอตูมแมนได้หรอก และที่สำคัญ ฉันก็เอาอุลตร้าแมนมาห้อยที่มือเป็นที่ระลึกเออ และนี่คือความโหดร้ายของเจ้าคอสตูมแมนเอาละครับทุกคนวันนี้ลุงกรขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับอุลตร้าแมนนะครับวันนี้พี่อุลตร้าแมนจะมาให้ทุกคนได้ดูว่าพลังของพี่อุลตร้าแมนนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเอาตัวรอดจากพวกคุณยายแกรนนี่แล้วก็พวกไซเรนเฮดนะฮะเดี๋ยวจะโชว์การยิงพลังให้ดูอ้าวจ้า นี่ เป็นยังไงฮะพลังของอุลตร้าแมนอีกรอบนะฮะอ่ะครั้งนี้ครั้งนี้อ้าวจ้า ยิงไป จวด เห็นไหมครับว่าสุดยอดแค่ไหนกับพลังของอุลตร้าแมนนะฮะเอาละขั้นแรกนี้เดี๋ยวเรามาเจอกับคุณยายแกนนี่สักสิบตัวก่อนแล้วกันนะฮะมาแล้วฉันจะยิง <laughs> เอายิงพลังใส่ยายแกนนี่ยิง ว้า หนึ่งตัวแล้ว ยิงอีกตัวหนึ่ง โอ้ ใช้พลังต่อยได้ไหมจ้าจ้าจ้าโอ้ยมาแล้ว ยายแกนนี่มาแล้วยิง ว้า ยายแก ยายแกนี้ตามเรามาแล้วครับโอ้โห ตายตายโอ้โหสุดยอด เอาละยายแกนี่จ้าโอ้โหยายแกนี่นี่ไม่มีพลังนะฮะเราต่อยเราก็ชนะยิงพลัง ย่า โอ้โหเราโอ้โหร้ายมากเลยทำร้ายคนแก่ยิง โอ้ สุดยอดมากฮะทุกคนเห็นไหมฮะว่าทีเดียวยิงไปสองตัวก็โดนพลังของอุลตร้าแมนจัดการเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะยายแกนี่นี่ดูท่าจะง่ายไปนะครับงั้นเราลองมาเจอกับพวกที่ยากๆก่อนแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปนี่เราจะมาเจอกับเจ้านี่นะฮะการ์ตูนแคทนะฮะเราจะมาดูว่าพลังของเรากับการ์ตูนแคทเนี่ยใครจะชนะนะครับไปการ์ตูนแคทมาแล้ววิ่งเร็วจังเลยการ์ตูนแคท ยิง โอ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยยิง ยิงสิ โอ้ สองครั้งนะครับพลังอุลตร้าแมนจัดการการ์ตูนแคทได้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเราต้องยิงให้โดนการ์ตูนแคทแค่สองครั้งเท่านั้นแสดงว่าอุลตร้าแมนนี่ก็เทพอยู่นะอ่าต่อไปคราวนี้นะครับเราขอเจอกับพวกหนอนสะพานบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหนอนสะพานเนี่ยจริงๆมันวิ่งเร็วนะเวลามันเข้ามาหาเราเราต้องแบบว่าหาที่กำบัง <laughs> หาที่กำบังเอออยู่แถวเนี้ย เอาละเราจะให้หนอนสะพานมันฟื้นคืนชีพมาแล้วหนอนสะพานมาแล้วยิงมันยิงยิงแล้วยิงอุลตร้า หนอนสะพานโดนเราทีเดียวตายฮะแต่ว่าหนอนสะพานได้กัดเราหนึ่งทีด้วยเหมือนกันครับโอ้โหอุลตร้าแมนเกือบไปนะฮะยิงมันอีกทีนึงเฮ้ย อุลตร้าแมนจัดการมัน พลังอุลตร้าแมนนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะกับลำแสงอุลตร้านะครับอ่าตอนนี้เราจะมาเจอคู่ต่อสู้ที่เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับอุลตร้าแมนนะฮะจะมาเจอกับนี่เลยไซเรนเฮดนะฮะเราใช้ไซเรนเฮดฟื้นคืนชีพแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพลังของเราเนี่ยยิงใส่ไซเรนเฮดกี่ครั้งถึงจะชนะนะครับ
Okay.
ไป ไซเรนเฮดมาแล้ววิ่งโอ้ยอยาอยา อยาอยา อยาอยา โอ้โหตายเลย เอาละตอนนี้เราบินดีกว่าครับเออ เราบินไม่ให้ไซเรนเฮดมันจับอ้าเอาแล้วไซเรนเฮดมันไม่น่าจะจับเราถึงครับยิงมัน หนึ่งครั้งไม่เป็นอะไรฮะ ยิงมัน ครั้งที่สอง จ้า โอ้โหสองครั้งมันก็ไม่ตายฮะ แสดงว่าเจ้าไซเรนเฮดนี่มันมันร้ายมากเอ้ สามครั้งครับสามครั้ง ไซเรนเฮดยังไม่ตายครับ อ่าไซเรนเฮด สี่ครั้ง โอ้ไซเรนเฮดนี่สี่ครั้งก็ยังไม่ตายฮะสี่ครั้งแล้วเราดูว่าครั้งที่ห้าเป็นโอ้ อุลตร้าแมนจัดการไซเรนเฮดได้ต้องใช้พลังถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวนะฮะโอ้สุดยอดมากอ่ะเรา ลงตรงนี้แหละ เอองั้นเราเสกมาอีกสักตัวแล้วกันเนาะอ่ะเมื่อตะกี้นะครับเรายิงไซเรนเฮดธรรมดาไปนะฮะคราวนี้เรามาเจอกับบัตรไซเรนเฮดนะครับเราจะมาดูว่าบัตรไซเรนเฮดเนี่ยจะทนพลังงานของอุลตร้าแมนได้สักกี่ครั้งนะครับถามว่าทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างมันก็กินเราสิครับ <laughs> มันวิ่งเร็วมากเลยนะอ่ะเราจะฟื้นคืนชีพเจ้าบัตรไซเรนเฮดนะครับอ่าบัตรไซเรนเฮดมาแล้วอ้าวเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยบัตรอยู่ไหนนายอยู่ไหนเนี่ยบัตรไซเรนเฮด <laughs> ลงไปอ้า <laughs> มันมาแล้ว ยิง อ่า ลำแสงอุลตร้าหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองโดนไหมขอให้โดน สองครั้งอ่าสองครั้งแล้วครับ เราอยู่ตรงนี้มันมาไม่ได้ครับครั้งที่สาม โดนไหมขอให้โดน นี่ สามครั้งแล้ว ครั้งที่สี่ครับเราขังไว้ตรงนั้นมันมาไม่ได้ครับครั้งที่สี่โอ้ย ไม่โดนฮะ ครั้งที่ห้าครับเราจะมาดูว่าเจ้าบัตรไซเรนเฮดนี่จะตายไหม เย้ สรุปคืออุลตร้าแมนต้องยิงลำแสงถึงห้าครั้งนะครับถึงจะจัดการกับเจ้าบัตรไซเรนเฮดได้นะครับโอ้โห อ่ะต่อไปนะครับเราจะมาจัดการเจ้าไอไซเรนเฮดนะฮะไกไว้ก่อนไกไว้ก่อนไกไว้ก่อนอ่าลบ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 นี่ไม่รู้อะไรแล้วมันวิ่งมา อุลตร้าแมน โดนกินทีเดียวตายเลยฮะโอเคระหว่างที่มันอยู่ที่ต้นไม้นะครับเราฟื้นคืนชีพมาแล้วเราจะยิงมันจากระยะไกลเอาล่ะพลังลำแสงอุลตร้าแมน ไว้หนึ่งครั้ง เข้าเป้าไปเนี่ยมันยังไม่รู้ครับมันยังไม่รู้ ครั้งที่สองพลังลำแสงอุลตร้าแมนชวด สองครั้งแล้วครับสองครั้งแล้วยิงอีกครั้งหนึ่งพลังลำแสงอุลตร้าแมนครั้งที่สาม จอ สามครั้งนะฮะพลังลำแสงอุลตร้าแมนครั้งที่สี่ยิงไป โย สุดยอดฮะพลังลำแสงอุลตร้าแมนของเรานี่ใช้แค่สี่ครั้งจัดการเจ้าพวกไซเรนเฮดได้นะครับโอ้สุดยอดมากเลยอ่าคราวนี้เราจะมาอยู่กับไอ้นี่เลยนะฮะ Dark Siren Head นะครับหรือว่า Siren Head ห้าหัวนั่นเองตัวนี้เนี่ยร้ายที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่ามันวิ่งเร็วด้วยมันปีนตึกได้ด้วยนะครับเราจะมาดูว่า
Okay.
Dark Siren Head เนี่ยเราจะใช้การยิงพลังกี่ครั้งถึงจะชนะมันนะครับกับลำแสงอุลตร้าแมน ยิงไปก่อนนะเราโกง <laughs> ลำแสงอุลตร้าแมนยิงมัน โอ้โห หนึ่งครั้งไม่เป็นอะไร ลำแสงอุลตร้าแมนครั้งที่สอง ย่า สองครั้งไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่หลบก่อนฮะหาที่หลบมาเลยเอ๊ะมันไม่รู้จริงๆด้วยครับมันไม่รู้จริงๆด้วย เราจะยิงมันยิงยิงยิงเฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับยิง ลำแสงอุลตร้าแมนชวด <laughs> มันรู้ยังเอ้ยมันไม่รู้ครับพลาดเป้าไปนิดเดียวครับ มันไม่รู้ยิงมันลำแสงอุลตร้าแมน ตรงนั้นละตรงนั้นละตรงนั้นละเฮ้ย นี่โอ้โห สุดยอดฮะสี่ครั้งครับเราถึงจัดการเจ้า Dark Siren Head ได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราเสกให้มันอยู่ไกลๆแล้วเราหลบอยู่ที่ก้อนหินตรงนี้ดีกว่านะครับเราจะดูว่าสักประมาณสองตัวเนี่ยมันจะรู้ไหมว่าเราหลบอยู่ที่ไหนนะฮะ ไป เอาละครับตอนนี้เราเสก Siren Head มาสองตัวนะครับโดยที่เราจะดูว่าการหลบของเราเนี่ยมันจะรู้หรือเปล่าว่าเราหลบอยู่ที่ไหนแล้วเราจะแอบยิงมันอยู่ไกลๆนะครับอุลตร้าแมนได้ที่หลบเรียบร้อยเลยนะครับเราจะให้มันคืนชีพนะฮะ อ่ามันไม่รู้ที่จริงๆครับว่าเราหลบอยู่ตรงนี้ฮะเราจะลองยิงเจ้าตัวแรกก่อนครับ มันไม่น่าจะรู้นะ เอาละ ยิงมัน จวด ไม่รู้จริงๆด้วยครับ โอ้มันไม่รู้จริงๆด้วยครับว่าเราหลบอยู่ตรงนี้ฮะเอาละเราสามารถรู้แล้วว่าเกมนี้มันจะเล่นอย่างไร อุลตร้าแมนยิงไป โอ้โห ขนาดโดนยิงขนาดนี้มันยังไม่รู้ครับว่าอุลตร้าแมนหลบอยู่ตรงนี้ครับ เอายิงมัน ยิง โอ้ย มันหนีไปได้ครับเราอย่าพูดรอช้าดีกว่ายิงมัน มันไม่รู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆยิง โอ้ สุดยอดครับอุลตร้าแมนไม่กล้าเผชิญหน้าตัวเป็นๆนะ <laughs> ยิงมัน จวด โอ้โห ไซเรนเฮดโดนยิงไปสามครั้งแล้วครับครั้งที่สี่ต้องตายนะไซเรนเฮดตัวนี้ดูซิว่าครั้งที่สี่เป็นไงยิงมัน ลำแสงอุลตร้า เราจัดการได้แล้วครับอ๋อหลักการก็คือว่าเราอย่าไปอยู่ใกล้เจ้าพวกไซเรนเฮดครับถ้าอยู่ใกล้ๆมันมาจัดการเราแน่นอนครับเอาเจ้าตัวนี้ครับเราจะมาดูว่าไซเรนเฮดห้าหัวทนลำแสงอุลตร้าแมนเราได้ขนาดไหน เราไปใกล้ๆเลยครับ ย่าลำแสงอุลตร้าแมนยิงมัน โย่ สี่ครั้งเหมือนกันนะฮะโอ้โหสุดยอดมากนะครับอุลตร้าแมนของเราวันนี้จัดการได้นะฮะเอาละฮะวันนี้ทุกคนได้เห็นไปแล้วว่าพี่อุลตร้าแมนเนี่ยได้จัดการกับพวกเจ้าไซเรนเฮดตัวต่างๆนะครับใช้พลังการยิงลำแสงอุลตร้าแมนแค่สี่ครั้งเท่านั้นนี่ ก็สามารถจัดการกับเจ้าพวก Siren Head ตัวต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องคิดดีทีวีให้ด้วยนะครับ และอยากให้เราทำคลิปอะไรก็ไม่รู้ใต้คลิปนี้ไปแล้ว
Okay.
บ๊ายบายอาจวดยิงพลังลำแสงอุลตร้าแมน จวดอ๋อ